สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน นี้พบกับครูแอปและเหล่าซือสโนนะคะ
小朋友们好。
เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อและลักษณะของสัตว์บกกันไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ
ที่อยู่อาศัยของสัตว์บกค่ะ
แล้ววันนี้ครูแอปก็มีคำคล้องจองสัตว์เลี้ยงน่ารู้มาฝากเด็กๆค่ะ เดี๋ยวเด็กๆอ่านตามครูแอปนะคะ เจ้าแพะน่ารัก ร้องทักแกะห่าน หมาน้อยเริงร่า เจ้าม้าดีใจ ลิงจ๋อแสนซน หนูหริ่งวิ่งใส่ แมวเหมียวสดใส ช้างใหญ่ใจดี
เด็กๆ คะ เด็กๆ พร้อมที่จะท่องคำคล้องจองไปพร้อมกับครูแอปหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ
เจ้าแพะน่ารัก ร้องทักแกะห่าน หมาน้อยเริงร่า เจ้าม้าดีใจ ลิงจ๋อแสนซน หนูหริ่งวิ่งใส่ แมวเหมียวสดใส ช้างใหญ่ใจดี เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้ท่องคำคล้องจองไปแล้ว ในคำคล้องจองมีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัวคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะเด็กๆ มีทั้งหมดเก้าตัวค่ะ มีแพะ
山羊、
แกะ
羊、
ห่าน
鹅、
หมา
狗、
ม้า
马、
ลิง
猴子、
หนู
老鼠、
แมว
猫、
และช้างค่ะ
大象。เดี๋ยวเด็กๆมาลองนับเป็นภาษาจีนพร้อมกับเหล่าซือนะคะ一、二、三、四、五、六、七、八、九 มีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆ 九 มีทั้งหมดเก้าตัวค่ะ
เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ
非常好
เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของสัตว์กันค่ะ เริ่มจากกรง
กรงในภาษาจีน หลง อีกครั้งนะคะเด็กๆ หลง
และเด็กๆทราบไหมคะว่าสัตว์อะไรเอ่ยที่สามารถอาศัยอยู่ในกรงได้คะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ แมว
猫
สุนัข
狗
หนู
老鼠
เพราะว่าสัตว์เหล่านี้นะคะ เรานิยมเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนเล่นค่ะ เราซื้อสโนว์คะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ในป่าค่ะเด็กๆ สำหรับป่าในภาษาจีนนั้นเด็กๆสามารถพูดได้ว่าเซินหลิน อีกครั้งนะคะเด็กๆเซินหลิน
เดี๋ยวเรามาดูสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่ากันนะคะ โอ้ มีช้างโขงหนึ่งกำลังเดินมาค่ะ
看那边，猴子在树上。ดูนั่นสิคะ มีลิงอยู่บนต้นไม้ด้วย
เด็กๆ คะ นอกจากช้างและลิงแล้ว ยังมีสัตว์อื่นๆที่อาศัยอยู่ในป่าด้วยนะคะ เช่น เสือ
老虎、
สิงโต
狮子、
ม้าลาย
斑马、
ยีราฟ
长颈鹿、
หมี
熊、
กวาง
鹿。
แต่เด็กๆไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปในป่าแล้วเห็นสัตว์เหล่านี้ได้นะคะ ถ้าเด็กๆอยากศึกษาหรือว่าเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติของสัตว์เหล่านี้ เด็กๆสามารถไปเรียนรู้แล้วไปดูได้ที่สวนสัตว์ค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าสัตว์เหล่านี้อาศัยอยู่ที่ไหน ใช่แล้วค่ะ คอก
คอกในภาษาจีน เช่อ อีกครั้งนะคะเด็กๆ เช่อ
คอกมีไว้ขังสัตว์บางชนิดที่มีขนาดใหญ่ค่ะ เช่น ม้า
หมา
วัว
เหนียว
แพะ
山羊
แกะ
羊
ต่อไปเรามาดูสัตว์ที่อาศัยอยู่ในเล้ากันค่ะ
เล้าในภาษาจีนเด็กๆสามารถพูดได้ว่า เช่อ อีกครั้งนะคะเด็กๆ เช่อ
และสัตว์ที่อาศัยอยู่ในเล้าก็คือ ไก่
จี
เป็ด
ยา
ห่าน
เอ๋อ
เล้านะคะ มีลักษณะคล้ายคอกค่ะ แต่ว่ามีขนาดเล็กกว่า
เด็กๆสังเกตดูนะคะคำว่าคอกและเล้าในภาษาจีนจะใช้คำว่าเช่อเหมือนกันค่ะเช่น เล้าห่าน เอ๋อเช่อ คอกม้า หมาเช่อ ง่ายใช่ไหมคะเด็กๆเก่งมากค่ะไฟฉางห่อ
เรามาทบทวนที่อยู่อาศัยของสัตว์กันนะคะ กรง
หลง อีกครั้งนะคะเด็กๆหลง
ป่า
เซินหลิน อีกครั้งนะคะเซินหลิน
คอกและเล้าค่ะ
เช่อ อีกครั้งค่ะ เช่อ
เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของสัตว์กันไปแล้ว เดี๋ยวเราซื้อสโนมีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเต้นกันเลยนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วไปเต้นกันเลยค่ะ一起跳舞吧。
两只老虎。
两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快。一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快。一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快。一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。
เด็กๆ คะครูแอปก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆ ค่ะ เป็นกิจกรรมฝึกเล่าประสบการณ์เดิม เกี่ยวกับสัตว์บกที่เด็กๆ รู้จัก และให้เด็กๆ นำมาเล่าให้เพื่อนๆ และคุณครูฟังในการ meeting กลุ่มย่อยค่ะ และที่สำคัญเด็กๆ อย่าลืมเข้าไปติดตามชมคลิปต่างๆ ของคุณครูในช่อง MV Kids นะคะ ของทางโรงเรียนด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเหล่าชื่อและคุณครูแอปขอลาไปก่อนและอย่าลืมติดตามนะคะว่าครั้งหน้าคุณครูจะมีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆร่วมสนุกอีกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะใจเจียน
บ๊ายบาย